สวัสดีครับ จากช่อง Accessory to Car นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องปลั๊กไฟ HONDA รถตั้งแต่ปี สองพันสาม ถึงปี สองพันแปด นะครับ และรถยี่ห้อ Suzuki รถตั้งแต่ปี สองพันห้า ถึงปี สองพันยี่สิบ นะครับ สำหรับวิทยุใหม่นะครับ เปลี่ยนหน้าตาปลั๊กก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนปลั๊กข้างๆนี่จะเป็นปลั๊ก Android นะครับ ทุกสีเนี่ยจะมีสติ๊กเกอร์บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าจะต้องต่อแบบไหนนะครับ ส่วนพวกที่ปลั๊กที่แถมมากับพวกวิทยุ เจ วี ซี Pioneer และ Kenwood และ Alpine หรือแบรนด์ต่างๆเนี่ย บางปลั๊กก็จะไม่บอกมานะครับ สัญลักษณ์ว่าเป็นแบบไหน แต่จริงๆแล้วในปลั๊กก็จะมีทุกเส้นนะครับ สกรีนอยู่เลยนะครับ เป็นตัวหนังสือนะครับ ทุกเส้นเลยนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มบอกสีกันเลยนะครับ ว่าสีไหนใช้กับอะไรบ้างนะครับ สีแดงเนี่ยเป็นไฟ เอ ซี ซี นะครับ สำหรับต่อสวิตช์กุญแจ เมื่อดับเครื่องวิทยุก็จะตัดไฟและดับลงพร้อมระบบในรถนะครับ เส้นสีเหลืองเป็นเส้นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ สำหรับต่อกับสายไฟที่พ่วงมาจากแบตเตอรี่ เพื่อนำไฟออกมาเลี้ยงวิทยุด้วยกำลังไฟ สิบสอง โวลต์ นะครับ สีดำกาวเป็นไฟลบสามารถลงตัวถังหรือต่อเข้ากับปลั๊กวิทยุได้เลยนะครับ เส้นสีชมพู เส้น reverse นะครับ เอาไว้ต่อกับกล้องถอยหลังเมื่อเวลาเข้าเกียร์ อาร์ ภาพจะปรากฏบนหน้าจอนะครับ เส้นสีส้มจะมีอยู่สองสีนะครับ สีส้มล้วน ส้มล้วนนี่จะเป็น ไอ แอล แอล เส้นต่อไฟหรี่นะครับ ถ้าเปิดไฟหรี่ไฟที่วิทยุจะ drop ตอนเวลากลางคืนนะครับ ส่วนส้มคาดขาวจะคล้ายๆเส้น dimmer เส้นสีส้มนะครับ แต่เส้นนี้พอเวลาเปิดประตู ตรง Start Push หรือปุ่ม Push Start จะติดไฟสีแดงขึ้นมากระพริบนะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ ส่วนเส้นสีขาวนะครับ ขาวก็จะมีสองสี ขาวคาดดำและขาวล้วนนะครับ เส้นนี้ต่อกับลำโพงข้างซ้ายของประตูหน้ารถนะครับ ส่วนเส้นสีเทาสองสีนี่ก็สำหรับต่อลำโพงข้างขวาของหน้าประตูนะครับ ส่วนเส้นสีม่วงนะครับ ม่วงคาดดำและม่วงล้วน สำหรับต่อ ประตูข้างหลังขวานะครับ ประตูลำโพงนะครับ ส่วนสีเขียว คาดดำและเขียวล้วน จะต่อกับลำโพงประตูหลังซ้ายนะครับ ส่วนเส้นสุดท้าย ก็คือเส้นไฟ antenna ไฟเลี้ยงเสา อากาศหลังคานะครับ และสามารถต่อรีโมทแอมได้ด้วยนะครับ เส้นนี้ ยังไงถ้า สนใจสามารถกดสั่งซื้อสินค้าที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ